ตอนที่ 32 มิจฉาชีพหลอกเด็ก ประมาณ 10 นาทีต่อมาโจโจค่อยๆเดินคอตกเข้าไปในรถหนูน้อยเดินไป3ก้าวหันมา2ก้าวดวงตากลมโตของเธอเฝ้ามองปู่ฉินและย่าฉินด้วยความหวังเผื่อพวกเขาจะเรียกเธอกลับมา เมื่อเห็นท่าทีแบบนี้ของหนูน้อยย่าฉินเกือบจะหลุดขำออกมาแล้วหันไปโบกมือให้หนูน้อย โจโจตาเป็นประกายทันทีหนูน้อยชักฝีเท้าวิ่งกลับมา ย่าฉินก้มตัวลงไปจัดเสื้อให้หนูน้อยแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มโจโจรีบไปเถอะรีบไปรีบกลับนะจ๊ะ โจโจ ฮึกฮึกคุณย่านิสัยไม่ดีเลย ไปเถอะย่าต้องรอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วถึงจะพาโจโจออกไปเที่ยวเล่นได้ ได้ยินเช่นนั้นโจโจขยุบเล็กน้อยสุดท้ายหนูน้อยจำต้องยอมเดินคอตกเดินไปขึ้นรถด้วยความหดหู่ ทันทีที่ขึ้นรถหนูน้อยก็นั่งข้างประตูห่างจากฉินเร่นทันที ฉินเร่นกวาดตามองเธอโดยไม่พูดอะไรเช่นกันเขาพยักหน้าบอกให้คนขับรถล็อกรถให้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กน้อยตกรถ ตลอดทางโจโจลอบมองฉินเร่นอยู่หลายครั้งเมื่อเห็นว่าในที่สุดเขาก็หลับตาลงราวกับหลับไปแล้วหนูน้อยถึงได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อสัมผัสได้ว่าหนูน้อยผ่อนคลายลงแล้วฉินเร่นรู้สึกตลกมากเขาจงใจลืมตาขึ้นมาและเป็นอย่างที่เขาคาดไว้ไม่มีผิดเด็กน้อยรีบตื่นตัวทำท่าทีระแวดระวังดวงตาของเธอเบิกกว้างราวกับกระต่ายน้อยตื่นตูม ตลกแบบแปลกๆแฮะ แต่เมื่อเห็นว่าหนูน้อยกลัวจนแทบจะร้องไห้ออกมาเขาถึงได้เลิกแกล้งเธอ เห็นแบบนั้นโจโจจึงค่อยๆเบียดไปที่ประตูรถตัวอ้วนฟูของหนูน้อยแทบจะแนบไปกับประตูรถอยู่รอมร่อแล้วหนูน้อยเม้มปากสู่จมูกเธอกลัวพี่ใหญ่นักวิทยาศาสตร์ที่อาจจะจับเธอไปหั่นเป็นแผ่นสาวน้อย ในเวลานี้คนขับเลี้ยวรถไปตามทางอย่างกระทันหันโจโจไม่ทันได้เตรียมตัวทำให้หนูน้อยเซ็ตจนเกือบจะตกเบาะไม่ทันรอให้เธอยื่นมือไปคว้าหาที่พยุงมือใหญ่ของพี่ใหญ่ก็ยื่นมาประคองไหล่ของหนูน้อยเอาไว้แล้ว เธอตะลึงไปเล็กน้อยแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าในแววตาของพี่ใหญ่นักวิทยาศาสตร์เผยให้เห็นถึงความกังวลใจ นั่งดีๆนะฉินเร่นปล่อยมือพลางพูดอย่างอ่อนโยน อ้อโจโจนั่งหลังตรงแต่โดยดีหนูน้อยวางมือลงบนเข่าของตัวเองแล้วลอบมองไปยังฉินเร่นอีกครั้งเมื่อเห็นว่าเขาหลับตาอีกแล้วเธอก็ยิ่งมองเขาอย่างเปิดเผยยิ่งขึ้น ดูเหมือนพี่ใหญ่นักวิทยาศาสตร์จะเป็นคนดีมากเลยนะ และถ้าเขาไม่จับเธอหั่นเป็นแผ่นสาวน้อยก็คงดีกว่านี้ เธอเม้มริมฝีปากมองไปทางอื่นหันหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างโดยไม่ได้สังเกตว่าฉินเร่นก็มองมาที่เธอเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงร้านขายยาจีนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง หลังจากเข้าไปในร้านแล้วกลิ่นอันเข้มข้นของยาสมุนไพรจีนลอยโชยเข้ามาในจมูกทันทีรอบด้านเต็มไปด้วยตู้ใส่ยาสมุนไพรที่มีชื่อแปะไว้ทุกตู้ โจโจเงยหน้าขึ้นมองเบื้องหน้าของเธอเต็มไปด้วยตู้สมุนไพรจีนเป็นจำนวนมากหนูน้อยร้องว้าวออกมาด้วยความตื่นเต้นราวกับเด็กน้อยชนบทที่เพิ่งเข้าเมือง เธอไม่เคยเห็นตู้ยาขนาดใหญ่เช่นนี้มาก่อนจริงๆเพราะปกติเวลาอยู่บนภูเขาหากเธอต้องการใช้สมุนไพรอะไรก็มักจะไปหาเก็บมาแบบสดๆจะเคยเจอสถานที่ที่รวบรวมยาสมุนไพรไว้อย่างพร้อมพรั่งและจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบหมวดหมู่เช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อเห็นว่ามีคนเข้ามาในร้านพนักงานหรี่ตาขึ้นมองเล็กน้อยและเมื่อเห็นว่าคนที่เข้ามาเป็นเด็กหนุ่มและเด็กตัวเล็กเขาก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือต่อไปอย่างไม่สนใจ ฉินเริ่นขมวดคิ้วแล้วหันไปมองน้องสาวที่ยังคงกวาดตามองของในร้านด้วยความสงสัยเขาเม้มปากโดยไม่พูดอะไร ผ่านไปสักพักหลังจากกอที่โจโจสำรวจมองจนรอบแล้วหนูน้อยก็วิ่งไปตรงหน้าพนักงานขายแล้วเขย่งปลายเท้าคุยกับเขาคุณอาหนูอยากซื้อสมุนไพร ซื้ออะไร หนูต้องการหรูเซียงอั่งฮวยไฉหูชวนสยงดอกเสาเย้า โจโจพูดรายชื่อสมุนไพรออกมาในรวดเดียวหนูน้อยร่ายรายชื่อสมุนไพรออกมาจนพนักงานขายตะลึงเขาก้มหน้าลงไปมองหนูน้อยน่ารักอีกครั้งตอนแรกเขานึกว่าเด็กสองคนนี้ติดเล่นจนเข้ามาผิดที่แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะรู้จักชื่อยาสมุนไพรเหล่านี้ด้วย จัดยาสมุนไพรพวกนี้ให้หนูอย่างละ10 ชั่งแล้วเอาโสมอายุพันปีให้หนูด้วย ฮ่าฮ่าตอนแรกพนักงานขายยังตกตะลึงอยู่แต่เมื่อเขาได้ยินประโยคสุดท้ายนั้นเขาก็หลุดคำออกมา โจโจหยุดพูดเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาเพราะไม่เข้าใจว่าเขาหัวเราะอะไร พนักงานขายพูดว่าเด็กน้อยใครสอนเธอพูดประโยคพวกนี้หรือคิดจะซื้อโสมพันปีหรือไงนี่เธอคิดว่ากำลังดูละครอยู่หรือมีที่ไหนบ้างที่ขายโสมอายุพันปีหน้า ได้ยินแบบนั้นโจโจก็ขมวดคิ้วหนูน้อยฟังออกว่าเขาดูถูกเธอแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พยายามระงับความโกรธไว้แล้วถามอย่างอดทนว่างั้นน่าจะมีโสมอายุ800ปีใช่ไหม เพราะนี่คือตัวยาหลักต้องใช้ที่มันมีคุณภาพดีหน่อย ไม่มีพนักงานขายตอบกลับห้วนๆเขาคร้านเกินกว่าจะสนใจเด็กน้อยแล้วจึงก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือต่อแถมยังพูดพึมพำกับตนเองว่าไม่รู้ว่าเป็นเด็กเวรจากบ้านไหนใครเขาซื้อยาสมุนไพรทีละ10 ชั่งกันเล่าโง่หรือเปล่า โจโจหูผึ่งหนูน้อยได้ยินประโยคนี้พอดีในขณะที่เธอกำลังจะระบายความโกรธนั้นเธอก็เห็นว่าเงาร่างหนึ่งเดินนำออกไปฉินเริ่นถอดแว่นตาออกมาเขาเช็ดแว่นช้าๆแล้วพูดว่านายว่าอะไรนะ ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาดูอ่อนโยนแต่จู่ๆบรรยากาศรอบตัวของเขาพลันเย็นเยือกขึ้นอย่างฉับพลันเขาเงยหน้าขึ้นมองพนักงานขายอย่างไม่แยแสดวงตาคมดุจเหยี่ยวของเขาทำให้พนักงานขายเกิดขาอ่อนแรงเกือบล้มหงายหลังไปกับพื้น โจโจมองเขาด้วยความตกตะลึงเช่นกัน ดูเหมือนพี่ใหญ่จะกลายเป็นคนโหดในชั่วพริบตา หนูน้อยชอบพี่ใหญ่ที่เป็นแบบนี้ ถึงแม้จะดูโหดไปบ้างแต่เธอไม่ได้กลัวการต่อสู้ขอเพียงแค่พี่ใหญ่ไม่ทำท่าทีเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่จะจับเธอไปหั่นเป็นแผ่นก็พอแล้ว พนักงานขายเองก็กลัวเด็กหนุ่มคนนี้เช่นกันเขาใช้เวลาอยู่นานกว่าจะบังคับตัวเองให้พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาได้ร้านของเราไม่มีสมพันปีจริงๆแล้วมีที่ไหนบ้างล่ะ พนักงานในร้านส่ายหน้าที่ไหนก็ไม่มีทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเป็นโสมอายุ500ปีน่าจะมีอยู่ที่ร้านขายยาเสินหนงถาง เมื่อได้ยินแบบนั้นฉินเริ่นจึงหันไปถามความเห็นของโจโจ โจโจถามพนักงานไปว่าไม่มีโสมที่อายุเก่าแก่กว่านี้หรือ ไม่มีแล้วโสมอายุ500ปีถือว่าเป็นโสมที่เก่าแก่ที่สุดในตอนนี้แล้ว ก็ได้โจโจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกหนูน้อยก็คงขอโสมจากอาจารย์ก่อนลงเขามาแล้ว เพราะในห้องของอาจารย์มีโสมต้นใหญ่ที่มีอายุยาวนานกว่า800ปีซ่อนอยู่เพียงแต่อาจารย์เก็บรักษามันไว้เหมือนสมบัติล้ำค่าปกติจะไม่เอาออกมาให้ใครได้เชยชม ขอโทษน้องสาวฉันด้วยฉินเริ่นพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบเขาใช้แววตาที่แสนเย็นชากดดันจนพนักงานในร้านแทบจะหายใจไม่ออก พนักงานที่ทนแรงกดดันไม่ไหวรีบก้มหัวขอโทษทันทีขอโทษด้วยขอโทษครับผมพูดผิดเอง หลังจากที่เหลือบมองพนักงานคนนั้นด้วยแววตาเย็นชาอีกครั้งฉินเริ่นละสายตากลับมาแล้วเคาะที่เคาน์เตอร์ต่อไปนี้ถ้าหากไม่รู้จักพูดให้เป็นก็เย็บปิดปากตัวเองไปซะ เขาใช้น้ำเสียงที่สงบที่สุดมาพูดคำพูดที่น่ากลัวที่สุดพนักงานคนนั้นตกใจแล้วรีบเอามือปิดปากตัวเองด้วยความกลัวจากนั้นก็ออกแรงพยักหน้าราวกับไก่จิกข้าวเปลือก เมื่อเห็นว่าพนักงานคนนั้นสงบเสงี่ยมแล้วฉินเริ่นถึงได้เดินจูงมือโจโจออกไปนอกร้าน เพิ่งจะเดินมาถึงประตูร้านกระจกบนเคาน์เตอร์พลันแตกดังเพล้งแล้วร่วงลงกับพื้นพร้อมเสียงแตกทำให้พนักงานขายมองฉากนี้ด้วยความตกใจ โจโจหันกลับไปมองครู่หนึ่งจากนั้นก็เงยหน้ามองฉินเริ่นหนูน้อยเลื่อมใสเขามากเพราะเขาเก่งมากเลย ทั้งที่อายุน้อยขนาดนี้แต่กลับสามารถทำให้กระจกแตกได้ในชั่วพริบตาดูจากแรงแล้วเขาจะต้องเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งแน่นอน หนูน้อยอยากจะประลองกับพี่ใหญ่ของเธอเสียแล้วสิ ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นจู่ๆเธอก็เห็นว่าพี่ใหญ่สวมแว่นกลับเข้าไปทำให้มาดนักวิทยาศาสตร์ผู้แก่เรียนกลับมาอีกครั้งโจโจตกใจมากหนูน้อยรีบสะบัดมือเขาออกแล้วกอดหัวตัวเองวิ่งออกไปหลายเมตร ช่วยด้วยพี่ใหญ่นักวิทยาศาสตร์กลับมาแล้ว เมื่อเห็นเธอเป็นแบบนี้ฉินเริ่นขมวดคิ้วขึ้นในแววตาของเขาเผยให้เห็นความขบขันแต่จู่ๆเขาก็เห็นว่ามีคนโผล่พรวดเข้ามาอยู่ตรงหน้าเธอในขณะที่กำลังจะเตือนโจโจก็วิ่งชนคนนั้นเข้าแล้ว โจโจชะงักไปเพื่อรู้ว่าตัวเองวิ่งชนคนอื่นแล้วในขณะที่หนูน้อยกำลังจะเงยหน้าขอโทษนั้น ก็เห็นว่าชายแก่ตรงหน้าเธอร้องโอ๊ยออกมาเขาล้มลงกับพื้นด้วยท่าทีที่แข้งขาดูไร้เรี่ยวแรงการล้มของเขาดูเด่นสะดุดตามาก เขาสวมชุดสไตล์ถังสีแดงใบหน้ามีเลือดฝาดไม่มีท่าทีของคนที่อ่อนแอเลยสักนิดแต่กลับร้องเอะโวยวายว่าเจ็บด้วยพลังเสียงที่เต็มเปี่ยม ฉินเริ่นกำลังจะเรียกชายแก่นั้นก็เห็นว่าชายแก่ถลึงตาใส่นั่งอยู่บนพื้นโดยไม่มีท่าทีว่าจะยอมลุกขึ้นเด็กหนุ่มกระตุกมุมปากแล้วกลืนคำพูดลงไปเขาขมวดคิ้วมีสีหน้าที่อธิบายได้ยากสุดท้ายเขาจึงเบ้ปากแล้วหันมองไปทางอื่น เขาคนนี้เป็นถึงหัวหน้าแผนกแพทย์แผนจีนประจำโรงพยาบาลกลางจิงเฉิงเป็นถึงหมอเทวดาหลิวผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศ แต่กลับแกล้งทำตัวเป็นมิจฉาชีพหลอกเด็กหน้าขายหน้าชะมัด หลิวฮั่นชิวไม่สนใจความคิดของเด็กหนุ่มเพราะในใจของเขาเฝ้าแต่นึกถึงยาเม็ดนั้นที่ฉินเริ่นเอามาให้เขาดู เขาจับจ้องไปที่โจโจกระทั่งเขาหันไปเห็นขวดกระเบื้องเคลือบในมือของหนูน้อยทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกายทันที หาเจอแล้ว เขาไม่สามารถละสายตาออกไปได้เขาจ้องตรงไปที่มันแล้วพูดเสียงดังว่าไอ้โหยหนูน้อยหนูทำคนแก่อย่างฉันกระดูกหักแล้ว โจโจมองฉากนี้ด้วยความตกตะลึง